สองห้องนอน
สอง
ทุกคน
ห้องนอนเดียวพอ
มีสองนอนมันนอนตรงนี้ได้
โอเค
ก็คือมันเป็นวิลล่าที่มีสองชั้นโว้ยแก คุ้มมากแกสามารถเอาทั้งครอบครัวแกมานอนได้ถ้าโรงแรมมันอนุญาตนะ
กางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
อูทาดา เฮ้ยไม่คิดไม่ฝันเลยว่าชีวิตจะได้มาเห็นอะไรแบบนี้อ่ะนี่คือพร่ำเพ้อสุดๆแล้วก็ได้เห็นพร้อมกับทุกคนในวิดีโอนี้นะเพราะว่าพอตอนเดินเข้ามาเช็คอินก็ยังไม่ได้เดินดูอะไรเดี๋ยวรอถ่ายวิดีโอทีเดียว เห็นปะเนี่ยเราสามเดี๋ยวคืนนี้เมย์จะให้เขามาจัดที่นอนตรงนี้ เพราะเมย์จะนอนดูดาวตรงนี้ คือเราสามารถนอนจริงได้เลยมันเป็น star เลยนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ sleep under star under the star
Sleep under star ไหนใครอยากให้เมย์ sleep under star บ้างคืนนี้กับแซก
ก็คือสามารถนอนแล้วก็ดูดาวทั้งคืน
นอนดูดาวเลยเขาก็จะมาจัดเซตผ้าห่มนอนจริงนะไม่ได้คอนเทนต์
ใช่ setting แล้วก็แบบมี เทียน
นี่
มีไฟอะไรนี่คือโต๊ะกินข้าว
ใช่แล้วก็เนี่ยเราจะมาจิบ afternoon tea ต่างๆนั่งอ่านหนังสือฟังเพลง ตอบลูกค้า แบบโพสต์ขายของทำคอนเทนต์เปิดรับตัวแทน <laughs> อะไรก็
แบรนด์อะไร
ไม่ได้ tie-in นะ
แบรนด์อะไร
พรีมายา
เฮ้ยนั่นนกเหรอ นู่นน่ะ
ฮะ
ใหญ่ๆหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ทุกคนเห็นโน้ตปะ เดี๋ยวถ้ามีนะตัวแทนไปทำยอดดีๆแล้วเราช่วยกันขายของดีๆหรือว่าครอบมีเหลือเงินเยอะๆมีจะพาครอบครัวพา partner มีมานอนมันเป็นวิลล่าใหญ่ที่มีแบบมีหลังเนี้ย10 หลังแล้วมัน connect กันหมดคือมันสำหรับครอบครัวหนึ่งอ่ะ น่ะตรงนั้นเห็นปะ
ใช่ ก็คือเขาเรียกว่า The Private
1,000 ตารางเมตรอ่ะ
เกิน
เหรอ
สองเกิน2-3 พัน
ทุกคนสวยมากแล้วดูดิเนี่ยแล้วมันอยู่แบบ private มากของเราก็ private คือไม่มีใครสามารถมาเดินผ่านหน้าห้องเราได้
อืม
ตรงนั้นก็เหมือนกันยิ่ง private สุดๆแบบไม่อยากคบใครเลยอ่ะไป อันนี้ก็โหยลมเย็นมากๆแล้วที่เมย์จะบอกว่ามารอบนี้เมย์ประทับใจมากเพราะว่าลมมันไม่เหนียวอากาศไม่ร้อน
แรง
สังเกตไหม
ใช่ไม่เหมือนประเทศไทยคือทะเลมันจะเหนียวเนาะ แต่ที่เนี้ยคือมัน
เฮ้ย
ไม่เหนียวอะลมพัดแล้วมันไม่เหนียวอะ
สวยอ่ะเดินวนเข้าไปอีก ดูดิทุกคนเห็นน้ำนี่มันไม่ได้แต่งทุกคนเห็นการไล่เฉดมาดูมาดูมาดู มาดูมาดู มาดูมาดูเนี่ยดู
สอน
คือตรงนั้นเราจะเป็นมหาสมุทรที่แบบสีเข้มเลยใช่ป่ะคือแบบ สีเข้มเลยแต่ตรงนี้ก็คือไล่เฉดไปเลยแล้วตอนเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยหาดทรายขาวมาก ขาวมันก็ไล่ไปเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำดูปะการังกันด้วยมีดำน้ำเป็นแล้วนะ ตรงโน้นเมื่อกี้ที่เมย์ชี้ให้ดูไง บอกว่ามันจะเป็นสะพานที่แบบวิลล่าใหญ่เหมือนกัน ก็ไม่ได้ถูก มีสะพานอะไรก็ไม่ได้ถูก ใหญ่เหมือนกัน มีสระว่ายน้ำมีอะไร คือมันเยอะอะที่นี่มันแบบมันหรูอะมันแบบ มันเป็นรีสอร์ทในฝันอะมันเป็นรีสอร์ทที่แบบ ในชีวิตนี้จะต้องมาให้ได้ ถ้ามาแล้วตายได้เลยอะไรอย่างเงี้ย คือเกิดมาคุ้มแล้ว ทำนองนั้น เห็นอะไรแบบนี้แล้วแบบคิดถึงลูกเลยอะเพราะว่า คือพอมีลูกเราก็เลยอยากให้ลูกมาแบบวิ่งเล่นแล้วก็ได้เห็นอะไรด้วยอะแต่ไม่รู้เขาจะจำได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าพามา ไว้เกือบคว่ำ มา แล้วเราก็เข้าไปตรงนี้นะจ๊ะ นี่เข้าไปก็จะอยู่ living room ใน living room ก็คือเนี่ยเห็นว่ามีแบบพื้นที่ใช้สอยเยอะแยะมากมาย ให้เราจะนั่งตรงไหน
มีที่นั่งเป็นร้อยจุดอะเอาจริง
คือแล้วมันให้นอนแค่สองคน
ๆ <laughs> ใช่
ประเด็นคือมันให้นอนคือถ้ามันให้นอนจะฆ่าคนจะครอบครัวหนึ่งก็จะได้แบบเอาผ้านงผ้านวมมาปูนอนกันเนาะ นี่เขาก็จะมี welcome drink สักหน่อยไหม วันนี้ขออนุญาตไม่ปั๊มนมไปให้ลูกนะคะ เพราะว่านมมันแบบเต็มลังแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตdrink ซะหน่อย แล้วเดี๋ยวจะปั๊มนมทิ้ง โอเคปะ
ได้
สวยมากทุกคนอยากเห็นอะไรอีกอยากดูอะไรเป็นพิเศษไหมแล้วก็ที่เนี่ยกิจกรรมเยอะมาก ข่าวปะคะ มีกิจกรรมเยอะมากๆ มีแบบเยอะมากจนพูดไม่หมดมีอะไรบ้างคะแซค
กิจกรรม เดี๋ยวเอาตารางให้ดูไหม
ออกไปหน่อย
คือพูดเป็นร้อยอะเมย์จริงๆ
เดี๋ยว เป็นร้อยกิจกรรมเอาที่คนเรารู้จักอ่ะ เอาที่เราสามารถทำได้อ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาพอเรามาถึงอะเราก็ได้บุ๊กไอ้นี่ไว้ เดี๋ยวไปดูโลมา
ไปดูโลมาซึ่งเขาบอกว่า
แล้ว
99% ก็คือจะเห็น แต่เมื่อวานนี้ก็ไปดูโลมามาแล้ว ไม่เห็นแปลกเงียบเงียบคืนเงียบสงบทุกอย่างเงียบสงบ แต่ก็โอเคที่แบบเหมือนได้ไปดูพระอาทิตย์ตกดินไง
คือเมื่อวานอ่ะเขาบอกแล้วแต่ดวง
เออ
แต่ที่เนี่ยเขาบอกว่า 99%
เออ
เห็นแต่ถ้าเกิดมันคงเผื่อ 1% ไว้อะถ้าไม่เห็นขึ้นมาเราคงโชคดีมากอะ
อ่ะที่เราไปยืนตรงโน้นมีแต่พวกนี้ ก็
อยู่ตรงไหนครับ
ตรงสะพานลงไปเลย อ่ะลองเดี๋ยวลองดูดิว่าน้ำเค็มปะ น้ำเค็มปะ
สรรหาจริงๆมา
อุ้ย
เค็มปีเลย
<laughs>
เค็มปี
ไม่ต้องทำทุกอย่างที่บอกก็ได้นะ
เค็มเหมือนที่ไทยเลยครับ
เออ
เค็มกว่าว่ะมันเหมือนน้ำเกลือเลยเนี่ยไม่ได้เหมือนน้ำทะเลอ่ะ
แล้วประเด็นคือมันแบบมันไม่ร้อนเกินไปในช่วงไม่มาตอนนี้คือวันที่ 31 ตุลาช่วงนี้จะเป็นช่วง high season ของมัลดีฟนะคะ ก็ถ้ามาก่อนอันนี้สักแป๊บนึงอ่ะช่วงที่นี่ก็จะถูกราคาก็จะเข้าถึงได้อีกนิดนึง แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะเข้าถึงยากแพงถือว่าแพงเลยคืนละแสนกว่าบาท แต่มันก็คุ้มแหละ เขาก็ทำมาดีอะไรมาดีเนาะ ใครอยากจะเก็บที่นี่ไว้เป็น bucket list ของตัวเองในการท่องเที่ยวก็ลองดูนะคะ ทุกคนสวยมากถ้าอยากจะให้เมย์กับแซคทำอะไรเม้นต์มาเลยนะ เดี๋ยวเมย์ก็จะไปหากิจกรรมทำตุ้นนี่นั่นให้ทุกคนได้มาเที่ยวพร้อมๆกันนะคะ